เดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะ คนขับเก่งจริงค่ะ เอารถลงมาได้เนี่ยค่ะ เอาเรือ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาเรือลงจากรถนะคะ โอ้โห ต้นไม้ บริเวณต้นไม้ สุดยอด และแล้วก็ชน โอ้โห ไม่ว่าจะซ้ายขวา กิ่งไม้ทั้งนั้น แล้วเราก็จะมีเด็กๆมาด้วยนะคะ เด็กของเราค่ะ เอาเด็กคนนั้นหลบค่ะ แล้วเด็กคนนี้นะคะ เดินมาตัวอ้วนเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ไอ้อ้วนค่ะ ไอ้อ้วน อ้วนหนองหญ้าค่ะ อ้วนหนองหญ้า อันนี้ดำหนองหญ้าค่ะ อันนี้นี่อ้วนหนองหญ้าค่ะ มาแล้วนะคะ อ่ะ อ้วนหนองหญ้าหันมาหน่อยค่ะ ระวังถอยค่ะ ถอย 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 ระวังไม้ ระวังไม้นะคะ ระวังไม้นะคะ
ขึ้นดีกว่า
อยู่ อยู่ห่างๆ อยู่ติดแม่ได้ค่ะ โอ้โห ดูลักษณะแล้วไม่น่าลงมาได้นะคะ แต่คนขับเขาเก่งจริงค่ะ ต้องยอม อันนี้นะคะ มันจะกลายเป็นที่จอดเรือค่ะ ในอดีตมันเคยเป็นร้านทำกำไรมหาศาล ร้านนี้ อันนี้จะเป็นรอยซากธุรกิจของเรานะคะ เขาเรียกว่ารอยซากธุรกิจเลยค่ะ อดีตนะคะ อดีต สังเกตตามงานวัดจะมีนะคะ ตอนนี้เหลือแค่นี้เอง